เจ๊ถ่วงเวลาด้วย
พี่แอนเอาพัดลมให้พ่อจอมที
ถือไม้ใกล้ๆปากค่ะ ถือไม้ใกล้ๆปาก
เราดังๆเจ๊เอาโรตีไหม ไม่เอาไม่ทำนะ
เอาธรรมดา
เอารสชาติอะไร
ปรับตั้งไว้ไหนอะ
น่าจะใส่ไข่ ใส่ไข่ 1 2 3ใส่ไข่แล้วเอา
ของแม่เอานิ่มๆนะ แม่กับน้องอะเอานิ่มๆใส่ไข่นิ่มๆ
เอาแล้ว
ดัง
ยิ้มด้วยเห็นไหมเขาร้องเลยยิ้ม
1 2 3แล้วก็4เหรอเจ๊ด้วยเหรอ
เจ๊
แจ็ค ลากเก้าอี้มาเนี่ยลูก แม่มา
เจ๊ มันลืมของไม้กล้วยอะน่ะธรรมดาของไม้กล้วยอะ
มันน้ำ3-4 อันอะ สี่อันอะ แต่ตัวแจ็ค
ดังๆ
แจ็ค มองหน้ากล้องมองแม่
เจ๊จับไม้น้องให้มันถืออย่างนี้ดิ ถืออย่างนี้
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ
มันถือไม้ติดปากแล้วไม่สวย ต้องให้ลมจากปากหน่อย
ว่าเมื่อไร
ไม่งั้นมันไม่ได้เสียงไม่ออก
เขาจะได้เจอได้เจอ
กิน นะ
อีกครั้ง
ไฟฝุ่นกัน
เล่นน้ำยิ่งกว่า หน้าร้อนอีกอะ อยู่ดีเจออย่างเงี้ย
ทำไมเป็นผู้ชายแล้วไม่ดุ
โอ้โหไข่เต็มจอพอดีเลย
กุ้ง4 โลเดี๋ยวกินไม่หมดนะ ตัวเท่านิ้วโป้งตีนอ่ะ
พอดีเลยตีนเต็มจอเลย
นะ ไม่ทอดสุกดิ
ไม่เดี๋ยวเอาถ่านมาเผาเตา เออก็ไม่มีนี่หว่า
มีทาน ไม่จดในนี้ไม่ทอดสุก
แซกแซกระวังนะลูก
สัมมโนเอ้ยสัมมนาคุณโดยนัน กุ้ง4 โล
แล้วทำไมไม่บอกทีแรกแม่จะได้ไม่ซื้ออันนี้เลย
ไม่รู้ตัวใหญ่มาก
จริงเหรอไปเผาเร็ว
ตกลง
เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันไหน เลยไม่เคยจะ
โอ้โห เสียงมันตัวเองหมด
เดี๋ยวให้เฮียตั้งให้ใหม่
ฮะ
เดี๋ยวให้เฮียตั้งให้ใหม่
แม่ร้องเพลงให้แม่ฟังดีกว่า ได้จนปี แม่อยากฟัง ดังๆลูก ร้องเพลงไง เออมา
ยิ้มด้วย
เออไม่หลงอ่ะไม่มีเสียงเลย
ดังๆอีกเออ ไมค์มันเบาต้องร้องดังๆ อีตุ่นมันแหกปากร้องกันดังอ่ะ ไม่ใช่เป็นที่ไมค์อ่ะเป็นที่เอ่ย ร้องดังๆก็บอกแล้วแค่ถ้าให้เปิ้ลอาบน้ำอ่ะ ยาว รู้แล้วฉายาอาบน้ำยาวเลยอ่ะเออ ปักไส้ปักตุงมาล้างออก
อ้าวปรบมือ